เอาละครับได้ของฝากกลับบ้านไปติดไม้ติดมือกันแล้วเดี๋ยวแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันอีกหน่อยครับเผื่อแวะกลับมายโสธรมีเส้นทางการท่องเที่ยวที่แนะนำเพิ่มเติมในต่างอำเภอนะคุณผู้ชมจะพาไปดูอำเภอนะไทยเจริญนะ
ค่ะ
เป็นเส้นทางท่องเที่ยวอันเงียบสงบแล้วก็เป็น unseen นะต้องไปสักครั้งหนึ่งพี่อีฟ
ใช่ค่ะ
นะเป็นโบสถ์ไม้เก่าแก่นะครับเป็นโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้ไปดูกันหน่อยครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับโดยโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้เนี่ยหรือที่รู้จักในชื่อของวัดอัครเทวดามิคาเอลเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองซ่งแย้หมู่ที่สองตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรขับรถไปไปใกล้บริเวณวัดเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับความสวยงามผู้ชมไปเห็นแล้วก็จะเป็นเนี่ยโบสถ์ไม้หลังใหญ่รูปทรงศิลปะแบบไทยกว้าง สิบหก เมตรยาว ห้าสิบเจ็ด เมตรนะครับมีนะครับความใหญ่โตครับที่สุดในประเทศไทยที่เป็นโบสถ์ไม้ครับตั้งอยู่โดดเด่นเป็นสง่าเลยครับสร้างจากไม้เนื้อแข็งที่ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันรวบรวมเอาไม้มาก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับสมัยนั้นป่าไม้ที่นี่อุดมสมบูรณ์มีไม้เนื้อแข็งเอามาสร้างทั้งตะเคียนไม้เต็งไม้รังไม้แดงไม้สักก็มีการใช้แผ่นไม้ที่เป็นแป้นเนี่ยมามุงหลังคากว่า แปดหมื่น แผ่นแล้วก็มีเสาไม้ขนาดต่างๆถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ต้นครับเป็นเสาขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ยาวที่สุดมีความสูงจากพื้นดินกว่า สิบ เมตรด้านหน้าโบสถ์ครับมีการประดับด้วยไม้แกะสลักลวดลายไทยอันสวยงามแปลกตาต่างจากโบสถ์ที่อื่นครับอีกทั้งครับภายในโบสถ์เนี่ยยังมีช่องแสงประดับกระจกสีสวยงามแล้วก็มีการจัดวางม้านั่งเพื่อรองรับศาสนิกชนได้กว่า ห้าร้อย คนเลยทีเดียวถือได้ว่าเป็นพื้นที่ Unseen Thailand ที่ต้องไปชมให้ได้สักครั้งในชีวิตก็ว่าได้ครับแล้วก็งานพิธีต่างๆความเชื่อของศาสนาคริสต์ทั้งจัดสมรสหมู่นะตามแบบคาทอลิกงานวันวาเลนไทน์โบสถ์แห่งนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญรวมไปถึงพิธีแห่ดาววันคริสต์มาสด้วยก็จัดที่นี่ที่ยโสธรครับ
ค่ะ ซึ่งทางบาทหลวงสำรองคำศรีอธิการโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้ก็ได้เล่าให้ทีมข่าว เอ็ม บี ที ของเราฟังนะคะ บอกว่าสมัยก่อนบริเวณนี้เป็นที่รกร้าง พอชาวบ้านเข้ามาสร้างโบสถ์ก็เริ่มมีคนเข้ามาอาศัยค่ะ ซึ่งเรื่องเล่าเนี่ยก็เป็นเกร็ดประวัติต่อเล่าต่อกันมานะคะว่าโบสถ์หลังนี้เกิดขึ้นเพราะความเชื่อเรื่องผีปอบ ซึ่งหมู่บ้านซ่งแย้ในอดีตเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ มีเพียงแค่ห้าครอบครัวเท่านั้น แต่ละครอบครัวก็จะอพยพมาจากหมู่บ้านอื่น เพราะถูกขับไล่จากการถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบนั่นเองนะคะ ชาวบ้านซ่งแย้ก็ได้ไปพบบาทหลวงแล้วก็มีความเลื่อมใสในคำสอนจึงเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดการร่วมแรงร่วมใจสร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นมา จนกลายมาเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ได้มีการบูรณะโบสถ์มาแล้วถึงสี่ครั้ง เพื่อให้สามารถรองรับศาสนิกชนที่เพิ่มขึ้นได้ โดยโบสถ์หลังปัจจุบันก็มีอายุกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ต้นไม้แต่ละต้นต้นเสาแต่ละต้นนี้ มันเกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรง มันเกิดขึ้นจากความเชื่อ ของเขา ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและเขามุ่งมั่นที่จะสร้างตรงนี้ให้เป็นวิหารของพระเจ้าเขามุ่งมั่นที่จะสร้างตรงนี้ให้เป็นสถานที่ที่ ที่สร้างคุณงามความดีให้กับชุมชนสังคมเสาแต่ละต้นเราก็ยังจะเห็นรอยมีดรอยขวานรอยถากของเขาเอาไว้เราจะไม่ขัดเกลาให้มันเนียบเลยแต่เราจะปล่อยให้เราได้เห็นร่องรอยของความเชื่อของตัวอย่างเวลานั้นเขาไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรในการก่อสร้างแต่เขาความเชื่อและก็ความรักความสามัคคีและเขาก็ ไม่ได้กำหนดระยะเวลาอาจจะสร้างเป็นเวลานานหลายปีนะครับ
เมื่อเดินออกมาทางด้านขวามือของโบสถ์นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับสวนพระหฤทัยซึ่งจะมีหอระฆังสูงถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างจากโบสถ์ทั่วไปในประเทศครับก็มีระฆังโบสถ์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบสองฟุตใช้สำหรับตีเริ่มพิธีมิสซาแล้วก็ใช้ตีเวลามีเหตุสำคัญต่างๆนอกจากนี้นะครับด้านข้างเนี่ยก็มีรูปปั้นพระเยซูคริสต์ครับที่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มไม้อย่างงดงามด้วยครับหากใครได้มาชมโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่นี่แล้วครับจะได้สัมผัสถึงศรัทธาอันแรงกล้าของชาวบ้านซ่งแย้ต่อพระผู้เป็นเจ้าครับก็ถือเป็นศาสนสถานที่มีเอกลักษณ์และก็มีความสำคัญเป็นสมบัติอันทรงคุณค่าสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะมาเยี่ยมชมเนี่ยขับรถจากตัวเมืองยโสธรครับใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกเก้านะผ่านอำเภอกุดชุมประมาณสัก เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณหกร้อยเมตรนะครับมาถึงโรงเรียนซ่งแย้พิทยาก็จะเห็นโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้อยู่บริเวณเดียวกันกับโบสถ์เนี่ยก็เปิดตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าประเพณีบุญบั้งไฟเนี่ยนะเป็นบุญใหญ่ประจำปีของชาวยโสธรแล้วก็ชาวอีสานนะคะ ที่ช่วยสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ทั้งของฝากของกินของใช้สถานที่ท่องเที่ยวสร้างรายได้ได้หมดเลยนะคะ
ครับ
อ่ะช่วงนี้พักบุญบั้งไฟเอาไว้ก่อน ส่วนบรรยากาศการจุดบั้งไฟขึ้นท้องฟ้าติดตามกันต่อใน เอ็น บี ที ทั่วไทย